บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 1,000 บาท บัตรคนจน วันนี้กรมบัญชีกลางกระทรวงการคลัง โอนเงินเข้าบัญชีให้ผู้ถือบัตร ใครได้สิทธิ์ และกดเป็นเงินสดได้หรือไม่ เช็คได้ในคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านค่ะเกาะติดโอนเงินโครงการประชารัฐของกระทรวงการคลัง ให้สิทธิผู้มีรายได้น้อยที่ถือบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เดือนธันวาคม เป็นเดือนสุดท้ายของปี 2564 ตลอด 1 ปีนะคะ กรมบัญชีกลางสังกัดกระทรวงการคลัง ได้โอนเงินให้ผู้ถือบัตรจำนวน 13.5 ล้านราย เป็นประจำทุกเดือน ตามไทม์ไลน์ที่ได้กำหนดไว้ ไทม์ไลน์โอนเงินเดือนธันวาคม 2564 มีดังนี้นะคะ วันที่ 1 ธันวาคม ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ค่ะ และไม่สะสมในเดือนถัดไปนะคะ ก็คือวงเงินซื้อสินค้า 700-800 บาทต่อเดือนนะคะ เป็นวงเงินเดิม 200 บาท 300 บาท และวงเงินจากโครงการเพิ่มกำลังซื้อ 500 บาทค่ะ ส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม 45 บาทต่อ 3 เดือนค่ะ ค่าใช้จ่ายในการเดินทางประกอบด้วย ค่าโดยสารรถบขส. 500 บาทต่อเดือน ค่าโดยสารรถไฟ 500 บาทต่อเดือน ค่าโดยสารรถไฟฟ้า ขสมก. MRT BTS และ ARL 500 บาทต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่อาศัยอยู่ในเขตกทม.และปริมณฑลนะคะ วันที่ 18 ธันวาคม ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ และสะสมในเดือนถัดไปได้นะคะ เงินคืนค่าไฟฟ้าไม่เกิน 315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนค่ะ สำหรับผู้ถือบัตรที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 315 บาทต่อเดือน เงินคืนค่าน้ำประปา 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรที่ใช้น้ำประปาไม่เกิน 315 บาทต่อเดือนนะคะ จะได้รับเงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน 100 บาท ส่วนที่เกินจาก 100 บาท ผู้ถือบัตรเป็นผู้ชำระเองค่ะ วันที่ 22 ธันวาคม สามารถกดเป็นเงินสดได้ และสะสมในเดือนถัดไปได้นะคะ ก็คือเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ 200 บาทต่อเดือน ถึงเดือนกันยายน 2565 จากจำนวน 800 บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ ของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และเบี้ยความพิการจากเป็นจำนวน 1,000 บาทต่อคนต่อเดือน สามารถกดเป็นเงินสดที่ตู้ ATM กรุงไทยได้เช่นเดียวกันค่ะ ขอขอบคุณข่าวสารจากกรมบัญชีกลางนะคะ และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมคลิปค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ